วันนี้มท.1ฮะคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เชิญชวนผู้ว่าทั่วประเทศนะผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดจังหวัดนายอำเภอจากทั่วประเทศแสดงพลังความจงรักภักดีเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคมพร้อมจัดพิธีรับเหรียญพระราชทานเพื่อนำไปมอบให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน รวมทั้งสิ้น 277,000 คนทั่วประเทศนะครับ นะคือก่อนหน้านี้กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยฮะเตรียมความพร้อมแล้ว นะ ได้ขอรับพระราชทานพระบรมราชานุญาต เชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ เพื่อจัดทำเป็นเหรียญนะมอบให้แก่กำนันและผู้ใหญ่บ้าน นะเพราะฉะนั้น ได้รับพระมหากรุณาธิคุณครับคุณอนุทินชาญวีรกูลกล่าวว่า มีความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งถือเป็นรากฐานสำคัญที่ดูแลประชาชน จึงขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดทำเหรียญพระราชทานเพื่อมอบแก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน จึงอยากให้ผู้ที่ได้รับทุกคนมีความภาคภูมิใจ ถือเป็นเกียรติอันสูงส่ง และขอให้ประดับเหรียญพระราชทานนี้กับเครื่องแบบทุกครั้งฮะ นี่วันที่10สิงหาวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
คนของราชารากฐานของแผ่นดิน นะเป็นการมอบรางวัลให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมแต่ว่าปีนี้พิเศษฮะ ก็จะ มีพิธีมอบเหรียญพระราชทาน เพื่อไปมอบแก่กำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศ 277,000 คน
ค่ะ
นะก็ถือได้ว่าเป็น สิริมงคลแก่พ่อผู้ใหญ่พ่อกำนัน
ค่ะ
เพราะว่านี่คือกลไกภาครัฐที่ใกล้ชิดชาวบ้าน
อืม
นะ วัวหายนะน้ำท่วมก็พ่อกำนันพ่อผู้ใหญ่บ้านนะในพื้นที่
ใช่
นะ